ค่ะ เจริญพรครับคุณพี่สมเพียง จากหลวงพี่นะคะ รออยู่หน้า น้ำสามขันคือไปอาบโดนแท้คาบจากหลวงพี่เนาะ คือไปอาบโดนแท้น้ำสามขันคุณเจ้าค่ะหลวงพี่ <coughs> ทานข้าวเช้ากันหมดหรือยังเนาะตาลอาบน้ำเสร็จยังพี่มนก็สวัสดีคุณอนุชิตค่ะ จากพี่มนออร์แกนิกนะคะ คุณพี่สมควรก็สวัสดีค่ะพี่มน พี่ก็หัวเราะอย่าเลยหลวงหลวงพี่หัวเราะอย่างนี้ไม่ได้นะหลวงพี่นะ หลวงหลวงพี่ต้อง นิดนึงเนาะนิดนึง <laughs> ออร์แกนิกนะ คุณปุ๋ยก็กำลังรับชมเนาะ เอ่อสวัสดีน้องปุ๋ยจากพี่เพชรนภานะจ๊ะ morning ค่ะน้องเพชรจ้าจากพี่ปุ๋ยตาล ไม่ยักรู้เนาะพอเรียกกันพี่ก็งงว่าเรียกใครนะนุ้ยนุ้ยนุ้ยเนาะ มันกอดกันได้ยุตีว่าสัน น้องพี่สมัยก็กำลังเข้ารับชมจ้า สวัสดีน้องพี่สมัยคนสวยนะจ้ากราบนมัสการยินดีต้อนรับเนาะ สู่บ้านสุนิดาไลท์พี่นงนภัส คุณเอมนัสพงศ์ก็เรียกพี่นงนภัสพี่ก็เจริญพรครับ คุณโยมดาวครับ จากหลวงพี่จ้า น้องตาลก็สวัสดีค่ะ น้องดาวคนน้องเจด้าจ้า ไปอาบน้ำแล้วพี่ดาเปิดตาไว้เด้อ ทนแรงโน้มโจมตีไม่ไหวจากน้องตาล <laughs> ดูนตีไอดูนว่าสันว่าน้องตาลว่าตีไอดูนโตแล้วบอว่าสัน คุณถาวรศรีสมุทรสวัสดีค่ะกำลัง มาเจอกันทุกวันจ้ะมาเจอกันทุกวันมาพูดคุยมาเม้าท์มอยกันเนาะมีเรื่องอะไรก็มาเล่าสู่กัน อิหลีบ่ ตาลไปทำอะไรให้หลวงพี่เขาหน่ายล่ะตาลเอ้ย ไปเล่นมุกอะไรกับหลวงพี่เขาใครแอบดูนะครับ จากหลวงพี่ ใครจะแอบดูเนาะตาลเอ้ย ประตูมีรูไหมตาล ประตูของเดือนเนาะมาทุกวันเลยจ้า แมนแมนจากเพื่อนอดูลนะโอเคโอเค confirm แล้ว สวัสดี น้องพวงก็ก็ ไม่ต้องอาบก็ได้ไม่เป็นไรแต่งหน้าสวยๆแล้วก็มานั่งไลฟ์ใช่ไหมไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ถ้าเราไม่บอกเนาะ เนาะพูดกับพระง่ายกว่าพูดกับ สงฆ์ จากน้องตาล <laughs> ค่ะป๋า ป๋าอาดูลรักแท้จากคุณดาวค่ะพี่เจพี่เจน้องน้องตาลเรียกแล้วน้องตาลเรียกแล้ว สวัสดีพี่ เอ่อ ทางนี้ไปลอดทุ่งมาค่ะจากน้องพวง <laughs> ไปลอดทุ่งมาใช่ไหม กินก๋วยเตี๋ยวขอบพระคุณมากค่ะหลวงพี่ธรรมกูจากคุณดาวนะคะแล้วก็ส่งดอกไม้สวยๆเป็นช่อเลยเป็นกระถางเลยเนาะ <coughs> สวัสดีครับคุณปุ๋ยจากเพื่อนอาดูลจ้า ทักทายเหมือนได้ไปเที่ยวเองเลยอะ เห็นบรรยากาศแล้วแบบ อยากล่ำเมลัย <laughs> ให้สู้ๆนะขอบคุณมากนะคะคุณนัทขอบคุณมากเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ด้วยกัน ที่ยังเปิดดวง พี่ถาวรขอบคุณมากนะคะพี่ถาวรค่ะ พี่ถาวรก็มาให้กำลังใจอยู่ด้านบนเนาะขอบพระคุณมากๆเลยจ้าเป็นไรเนาะ ก็บางทีพูดถูกพูดผิดก็ขออภัยด้วยเลยเพราะว่าพูดกับพระไม่ค่อยเป็นเนาะ กลัวแบบใช้คำพูดที่มันเออละเด้อตาลสามขัน สวัสดีครับคือกาวครับคือกาวจากพี่จ่าไหวนะคะคือกาวจ้ะ คือกาวคือกาว สวัสดีค่ะพี่จ่า เมื่อคืนนี้พี่บ่าวเขาร้องแล้วนะแต่น้องเจน่าจะนอนก่อนเนาะตาลเอ้ยพี่ก็ว่าอะไรมัด มันตุตุไอ้น้องพวงยังอยู่จ้าน้องพวงยังอยู่ ยังไม่ไปไหนรวมทั้งน้องตาลด้วยเนาะ ยังอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่จ้า ยาหนูมักหลายจ้าวสันว่า <laughs> คุณพี่สมควรก็สวัสดีค่ะน้องทีเดชเพชรจ้า เอ่อหลงไม่นานจากคงไม่นานคงไม่รบกวนเพื่อนๆนานเนาะ เอ่อทานให้อร่อยค่ะพี่เพนจากคุณเจด้าจ้ะ สวัสดีค่ะพี่เพนนภา จากคุณดาวนะคะดีทักทายเรานะแคทจากคุณตุ๊กค่ะสวัสดีน้องเอคนหล่อจากพี่สมควรนะคะ เจริญพรครับคุณโยมคุณโยมเอจากหลวงพี่จ้า น้องพวงก็ประเทศนอกเขากอดกันเลยค่ะหลวงพี่จากน้องเจเนาะ เอ่อเพื่อนอดุลก็สวัสดีน้องพวงใช่ไหมประเทศนอกเขาก็ ไม่ต้องอาบก็ได้ไม่เป็นไรแต่งหน้าสวยๆแล้วก็มานั่งไลฟ์ใช่ไหมไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ถ้าเราไม่บอกเนาะ ว่าไงคุณเจด้าไม่ว่างแล้ว สิบโมงไม่ว่างวะสันวะ อันนี้ก็ต้องแยกร่างแล้วไปบ้านมีใครแอบดูนะครับจากหลวงพี่ ใครจะแอบดูเนาะตาลเอ้ย ประตูมีรูไหมตาล ประตูเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ตาลสามขัน คุณเจด้าเอิญละเด้อตาลเด้อ คุณเจด้าพาไปเที่ยวไหนเนาะวันหยุดนี้ อยากเห็นเขาสวยๆจังเลย เหมือนเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเนาะเหมือนเสาร์ผู้ชายจากคุณนงนภัสค่ะ ขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับนะคะ พี่จ่าไหวก็สวัสดีค่ะ คุณอนุชิตจากพี่เพนค่ะเจริญพรครับคุณพี่สมเพียง จากหลวงพี่นะคะรออยู่หน้าสวย คุณนงนภัสก็นมัสนมัสการค่ะหลวงพี่ พี่เพนก็เสิร์ฟกาแฟแล้วมาดีน้องเจจากเอ่อคุณสมควรนะคะหลวงพี่ก็ เจริญพรครับคุณโยมพวงจากพี่พวงกับพี่พวงยิ้มหัวเราะมาเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวจะครึ่งชั่วโมงแล้วสวัสดีคุณพี่ถาวรด้วยนะคะสวัสดีจ้าคุณพี่ยินดีต้อนรับเนาะ สู่บ้านสุนิดาไลท์พี่นงนภัส คุณเอมนัสพงศ์ก็เรียกพี่นงนภาเอาเลยเนาะเปิดไลฟ์มาก็อบอุ่นมากเลย สวัสดีค่ะพี่เจจากน้องตาลจ้าคุณพี่สมควรก็ส่งยิ้ม แฟนเพจสวัสดีค่ะจากคุณเจด้านะคะ พี่เพญนภาก็สวัสดีคุณลูกผู้ชายค่ะ คุณลูกผู้ชายก็สวัสดีสวัสดีพี่มูลออร์แกนิกจากพี่บ่าวจ้าสวัสดีจ้า เอ่อ คุณดาวจากพี่มูลออร์แกนิกของเราเนาะ พี่เจพี่เจจากเจบอกยังไม่ได้ค่ะ นอนเถอะ ให้เที่ยงก่อนแล้วกันจากเอ่อพี่บ่าวอนุชิตจะนอนเถอะนอนเถอะสันน้องนภัสจากคุณลูกผู้ชายเนาะ จาไว้สวัสดีครับจากคุณเอ่อลูก <coughs> สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยจากคุณดาวนะคะ สวัสดีค่ะพี่เพนนภา จากเปิดคงจะเปิดดวงตาให้แหละ ยินดีที่ได้รู้จักครับทุกคนครับจากคุณลูกผู้ชายนะคะ คุณปุ๋ยนะคะ เจริญพรครับ คุณโยมทีเด็ดเพชรจ้าจากหลวงพี่จ้ะ พี่ยังไม่บอกเลยว่าพี่ก็ยังไม่อาบเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ท่าน ได้ยุติกุหลาบแดงนะเจ๊จากเพื่อนอาดูลพี่เนาะหลวงพี่บอกไม่บาปหรอกหลวงพี่ไม่ให้บาปหรอกหลวงพี่เป็นคนกันเองแหละ เนาะคนกันเอง นัสพงษ์โอ้ยเลื่อนอันเก่านี่นา สวัสดีพี่กุลจากพี่เพญนภานะคะลูกผู้ชายก็สวัสดีทุกคนรอบห้องพี่เพนก็ คือเก่านั่นละว่าสันว่าเพชรจ้าเนาะ คุณลูกผู้ชายก็สวัสดีทักทายครับผม คุณเจด้าก็สวัสดีพี่นงนภัสจ้า คุณนงนภัสก็สวัสดีคุณนงนภัสจากคุณลูกผู้ชายเนาะ จาไว้สวัสดีครับจากคุณเอ่อลูกแฟนเพจสวัสดีค่ะจากคุณเจด้านะคะ พี่เพญนภาก็สวัสดีคุณลูกผู้ชายค่ะ คุณลูกผู้ชายก็สวัสดีอะไรเนาะ ก็บางทีพูดถูกพูดผิดก็ขออภัยด้วยเลยเพราะว่าพูดกับพระไม่ค่อยเป็นเนาะ กลัวแบบใช้คำพูดที่มันยางจากพี่มูลออร์แกนิกค่ะสวัสดีพี่เพญนภานะคะสวัสดีค่ะพี่เพญนภา สวัสดียินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะน้องเออ๋อ พระเอก พูดเล่นพูดเล่นคุณเจด้าบอกพูดเล่นพูดเล่น พวงกินข้าวยังจากน้องเจด้าค่ะว่าถามน้องเพื่อนจากคุณเจด้านะคะแล้วก็คุณเจด้าก็ส่งหัวเราะมาเนาะ น้องพวงว่าไงน้องพวงว่าไงขอสักสองเม้นซิจากพี่ใจนะคะว่าไงว่าไง คุณพี่ใจว่ายังไงคะ คิดถึงกันบอ วันนี้ขึ้นกี่โมงดีครับ จากเพชรจ้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยจากเจด้าค่ะ แล้วพี่เพนก็เสิร์ฟอะไรเนาะนี่เนาะน้ำอะไรเนาะนี่เนาะ น้องพวงก็สวัสดีคุณอดุลรักแท้ค่ะ อดุลก็ โอ้ยเลื่อนไปแล้ว เอ้ยว่าสัน เอ่อน้องตาลก็หัวเราะใหญ่เลยเนาะ อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ใช่ตาลอ่านผิดชีวิตเปลี่ยนจริงกาแฟดำได้ผลดีมากน้องตาลบอก ทำไมน้ำหนักลดลงเลยเหรอตาลน้ำหนักลงเลยใช่ไหม กินกาแฟสวัสดีค่ะกับคุณใจนะคะจาก พี่ใจของเราเนาะ